สพฐ.ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สธ.ครั้งที่ 1/2568 วันที่ 4 มีนาคม 2568 ดร.เกศทิพย์ สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 1/2568 โดยมีนายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการของสพฐ.และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณห้องประชุมราชวัลลภชั้น 2 อาคารราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการ โอกาสนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้รายงานผลการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาจากข้อมูลล่าสุดณวันที่ 31 มกราคม 2568 มีผู้สมัครเข้าระบบสถานีแก้หนี้จำนวน 7,762 รายเป็นครูที่อยู่ในกลุ่มสีแดงมีเงินเดือนเหลือน้อยกว่า 30% จำนวน 6,250 รายมีสถานะถูกฟ้องร้อง 1,030 รายและไม่ถูกฟ้อง 5,220 รายและกลุ่มสีเหลืองมีเงินเดือนมากกว่า 30% จำนวน 1,512 รายโดยในภาพรวมของปี 2567 ที่ผ่านมาได้ดำเนินการแก้ไขสำเร็จจำนวน 1,640 รายและมีมูลหนี้ที่แก้ไขสำเร็จรวม 4,920 ล้านบาทโดยวิธีการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ประสานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพื่อขอลดอัตราดอกเบี้ยกู้ธนาคารไปชำระหนี้นอกระบบและทำเรื่องพักชำระหนี้เป็นต้นด้านสถานีแก้หนี้ครูระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศพบว่ามีการแก้ไขให้ครูในกลุ่มสีแดงมีเงินเดือนเหลือเกิน 30% ได้สำเร็จจำนวน 2,048 รายคิดเป็นร้อยละ 23.54 และกลุ่มที่ดำเนินการอีก 6,651 รายอีกทั้งยังพบว่าสถานีแก้หนี้ครูระดับเขตพื้นที่ที่สามารถดำเนินการแก้ปัญหาได้ 100% มากถึง 40 เขตพื้นที่แบ่งเป็นสพป. 31 เขต 588 คนและสพม. 9 เขต 67 คนรวมทั้งหมด 655 คนซึ่งจะดำเนินการในส่วนที่เหลือให้สำเร็จต่อไป นอกจากนี้ได้มีการพัฒนาสมรรถนะทางการเงินโดยเสริมสร้างวินัยทางการเงิน e-learning Money Coach 248 โหนดหลักสูตร Money Coach โดยโค้ชหนุ่มมีผู้สนใจเข้าร่วมจำนวน 117,356 คนในจำนวนนี้เป็นผู้ที่กำลังอบรมจำนวน 29,654 คนและผู้ที่ผ่านการอบรมจำนวน 6,862 คน คิดเป็นร้อยละ 74.01 สำหรับการดำเนินการต่อไปนั้น สพฐ.ได้วางแผนในการขับเคลื่อนงานตั้งแต่การประชุมทบทวน การดำเนินการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องตามคู่มือดำเนินงานสถานีแก้หนี้ครู ตลอดปีงบประมาณ 2568 โดยให้เขตพื้นที่รายงานความคืบหน้า ผลการดำเนินงานอบรมผ่านโปรแกรมออนไลน์ และผลการดำเนินงานการแก้ไขหนี้สินเดือนละ 1 ครั้ง รวมถึงการประชุมร่วมกับคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สิน สหกรณ์ออมทรัพย์ สถาบันการเงิน และหน่วยงานทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อบูรณาการในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู นอกจากนั้นจะลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้า ในการดำเนินงานของสถานีแก้หนี้ครู พร้อมทั้งยกย่องสถานีแก้หนี้สหกรณ์และสถาบันทางการเงินที่เป็นแบบอย่างในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูด้วย ทั้งนี้จะมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคในภาพรวม และให้ข้อเสนอแนะแนวทางเชิงนโยบาย รวมถึงเผยแพร่รูปแบบการแก้ไขหนี้สินที่ประสบความสำเร็จ โดยจะมีการอบรมพัฒนาการบริหารจัดการทางการเงิน เพื่อเตรียมความพร้อมครูก่อนเกษียณอายุราชการ ส่งเสริมด้านอาชีพ และถอดบทเรียนสถานีแก้หนี้ครู ที่มีการดำเนินการที่เป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป